เลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามากินข้าวที่ไหนนะ
ชาบู
ไม่ใช่ ที่ไหนพี่อิม เซ็นทรัล
กินกันเสร็จ
เซ็นทรัลอยุธยาครับอ่าขอบคุณป้าจ๋าที่เลี้ยงนะครับ วันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
พ่อเลี้ยง
อืม
พ่อเลี้ยง
นะครับ ป้าจ๋าโอนตังมาแล้ว
พ่อเลี้ยง
อืม
หรือว่า
เด็กดื้อ ดื้อไหมเนี่ย
ไม่
โอ้มาแล
ของหนู้
ว
อ่า
ขอบคุณค่ะ
น้ำคั้นอันนี้ไม่ใช่น้ำคั้น
อ้าว
น้ำคั้นสีส้ม
คั้นไหนก็หนูชี้ตัวนี้ไงลูกใช่ไหม
แต่มันไม่เหมือนน้ำคั้นเลย
เอาลองชิมดูสิ เอาลองชิมดู
ลองชิมดูได้ไหมเดี๋ยวย่าใหม่
น้ำคั้นน้ำคั้นตัวไหน
น้ำคั้นสีส้ม อันนี้มันสีอะไร
ก็สีส้ม
อันนี้ไม่ใช่สีส้มอันนี้มันสีน้ำตาล
เพราะมันมันอันนั้นมันเป็นอย่างนี้แหละลูกก็ใส่ในแก้วเนี่ย มันเลยเป็นสีนี้ลองชิมดูก่อนใช่ไหม
น้ำคั้นหรือว่าน้ำคั้น ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อืม
รสชาติมันเหมือนซา ใช่ ไม่ใช่
ขอเมนูน้ำอีกทีนึงก็ได้
โอเค
แม่ก็ไม่รู้
อ่ะเอาไว้กัน
ป้าก็ไม่รู้
อันนี้คือน้ำอะไร
น้าก็ไม่รู้ ชาพีชค่ะ น้ำคั้นน้ำคั้นตัวไหนอะคะ
อันนี้จะ
ลูกค้าได้สั่งไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะสั่งใหม่ครับ เพราะว่า น่าจะจิกผิด
ขอเมนูน้ำใหม่ด้วย
ของหนูก็ของหนูก็จี
ไม่ของหนูไม่ผิด
ให้เราชิมไหม
ชิม
นี่น้ำอีกอันนึง
นี่ไงน้ำตัวไหนลูก
อ๋อน้ำตัวไหนลูก
น้าเจ้าก็ไม่รู้หนูเคยกินน้ำตัวไหน น้ำพันเหรอเดี๋ยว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 น้าโทรหาโทรถามแม่หนูก่อน
ไอ้ที่อยู่เมนูเขียวไอ้ตัวยาวๆที่เป็นน้ำสีเขียวๆเหรอ
ก็นี่ไงชาพีช
เออชาพีชก็
พี่พี่สาน้องอิมกินน้ำอะไรอ่ะ
น้ำคั้น
เห็นเขาบอกว่าไม่ใช่ที่เขาชี้ได้ยินไหมเนี่ย
เฮ้ยจะกิน
ฮัลโหลได้ยินไหม
เอาหนูกินเลย
เออพี่อิมกินน้ำตัวไหนอ่ะเห็นเขาชี้ตรงเมนูแล้วทีนี้เอามาเสิร์ฟเขาบอกไม่ใช่ น้ำคั้นอะไรน้ำคั้นน้ำคั้นตัวไหนอ่ะ
โอ้เนี่ยเหรอ
อ๋อน้ำคั้น
อ่ะ
อ๋อมี
เพิ่ม
แต่พี่อิมไปชี้ตรงชาพีชไงหนูก็เลยเข้าใจว่าเป็นชา
เพิ่มมีอย่างละแก้วไหม เพิ่มเพิ่มอีกอย่างละแก้วครับ
อ่าโอเคโอเคค่ะ
อ่าเป็นน้ำพันธุ์สองแก้วเหรอ
ค่ะ น้ำคั้นสองแก้ว
สอง สองแก้วครับ
น้ำคั้นลูก
จะเปลี่ยนให้ค่ะ โอเคไหม อือหือ กินได้ไหมลูกเอามือจับ ต้องมีสอด
ออกแบบ ต้องใช้สี่เหลี่ยมเดี๋ยวมือเลอะ
น้องยัง น้องยังชายยังไม่เป็นลูก
ของพ่อพ่อ
อืม
เจ้าก็ไม่รู้อ่ะ อืม รอรอเอาแบบอะไรลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอช้อนอีกข้างหนึ่ง ให้น้องออกแบบ
อ๋อระวังอ่ะพี่เอ็มเอาเข้าใกล้
เอาไหม
ๆอืมอร่อยไหมลูก อร่อยไหม
สู้
ค่อยๆกิน กินใหญ่หกลูกค่อยๆกิน โลละแพงมากเลย
ฮะ
หมดเลยประมาณ ร้อยเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะ
อ่าโอเคอันนี้ถูกไหมคะ
โอเคโอเคถูกไหม เราทำให้
คุณ
อ๋อ
บอล
อันนี้ก็ได้
พี่ขอช้อนกับส้อมหน่อยค่ะ ให้ให้น้อง
ชุดเด็ก
สอง
ให้หนูด้วย
สอง
อ่าโอเคครับผม อร่อยไหมบุแบบ แซ่บอยู่บ่เฮ้ย บุย
เอาแบบกินดีๆลูก
แล้วแล้วสอนสอนมากันสอนมากัน ค่อยๆกินลูกค่อยๆกินป้าจ๋าเลี้ยงอยู่ไม่ต้องห่วง
ใจเย็นใจเย็นภาษาจับ อ่ะลูกมาแล้ว ขอบคุณค่ะอ่ะพี่อิม ขออนุญาตนะคะอูด้งร้อนนะ
ครับ
ค่ะ พี่ค่ะ อันนี้เหมือนหมูหรือเนื้อ
ไอ้โทษนะครับ
ถ้าเป็นลูกจะกินไข่
อืมมันทำไมเหมือนกันจังเลย
กับข้าว
เนื้อเนื้อ
อันนั้นเนื้อเนาะ
อ่าเนื้อ หมูมันจะแค่แค่ขาว
อ่ะมีนี่ด้วย
อืม อร่อยไหมพี่เอ็ม เหลือข้าวใช่ไหมทีนี้ข้าวปรุง
ถ้าปรุงรส
อืม
กินไข่ดาวกับข้าวให้หนูตัก
นะคะ มีถังขยะไหม
ไม่มี เพราะว่านี้ก่อน
มันตกอ่ะ
แม่ก็ทำดีๆสิลูกเอามาไว้ตรงนี้ ดีๆ
โอ้หอ
กินตรงนี้
อืม
พี่มาไหมลูก เอาเหมือนน้องไหมคะ
ไม่ครับไม่ใช่คุณสาหร่าย
ช่างมันช่างมัน
อันนี้เป็นซอสซูชิ
ใช่ค่ะ แล้วจะเอามากินกับ
วาซาบิ
แซลมอนค่ะ
มันก็ตา
อ๋อทำเป็นถึงเข้าตา
เออแล้วคุณก็ถือ
อร่อยไหม อืม
สั่งเหมือนพี่ยิมแต่ไม่กินเพราะว่ากินไม่เป็นกินเป็นแต่ไข่กุ้ง
ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามหน่อยเร็ว
ใจอยู่นะ
นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าออกแบบจะไปไหนนะ
น้ำทะเลไหม
ก่อนน้ำโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ